วันนี้เรามา โอน TRX ไปที่ Bitkub กันดูเนาะ เรามาแล้วเราก็ไปที่แอปของเราเลยนะครับ แอปนี้เนาะทอน เพราะว่าเราจะ โอน TRX เข้าไปที่ทอน กดคำว่า send นะครับ เนี่ยครับ กดคำว่า send นะ มาหน้านี้เรากลับไปที่ Bitkub มันเปิดแอปไว้อยู่ อ๋อ มาที่ Bitkub เข้ามาแล้วก็เราก็เข้า สู่ระบบแล้วมันก็จะมาเข้ามาหน้านี้ เราก็ไปหา เหรียญ TRX เนาะเพื่อจะฝาก กดมาที่ Wallet นะครับ Wallet ตรงนี้ที่เห็นที่มันไม่มีเหรียญ TRX เพราะว่า ผมได้ซ่อนเหรียญที่ไม่ได้ซื้อไว้ หรือว่าเหรียญ ไหนที่ไม่มีในทรัพย์สินของเรา มันก็จะไม่โชว์ เพราะว่ามีเยอะเกินไป ผมจะเอาแต่เหรียญที่ ผมได้ซื้อไว้ หรือว่าเหรียญที่ผมมีอยู่นะครับ ส่วนเหรียญที่ผมได้ซื้อไว้หรือว่าไม่มีมันก็จะไม่ได้ขึ้นมา ให้เห็นเพราะว่าเราซ่อนไว้ ทีนี้เราก็มาเปิดนะครับ มาเปิดเพื่อเราจะ หาเหรียญที่เราจะมาฝากนะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ เนี่ยเครื่องหมายถูกเพื่อเปิดดู เหรียญทั้งหมดว่าใน Bitkub มีเหรียญอะไรบ้าง เราจะฝากเหรียญไหนเราก็ไปกดเหรียญนั้น แล้วกดนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เห็นให้หมดแล้วนะครับว่า ใน Bitkub มีเหรียญทั้งหมดอยู่กี่เหรียญ มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เห็นให้หมดเลย TRX นะครับ ผมจะฝาก TRX นะครับ ก็มากดตรงที่คำว่าฝากเลยนะครับ มาแล้ว เหมือนเดิมครับขั้นตอน เหมือนกันกับสตังโปนะครับ ขั้นตอน กดคำว่าโอเคนะครับ เราได้แล้วนะครับ กดโอเคได้แล้วก็ไปที่ทอนที่กระเป๋าทอนเรา แล้วก็มากด มาแตะตรงนี้นะครับ กระเป๋าเรามันก็จะวางลงไปเลย นั่นนะครับ แล้วก็มากดเซ็นเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนเหมือนเดิมทุกอย่างเลยที่เราเคยทำนะครับ ก็ใส่จำนวนเข้าไปเลยว่าเราจะ ใส่เท่าไหร่ตรงนี้นะครับ เราจะใส่กี่เหรียญ TRX ก็ แตะเข้าไปแล้วก็พิมพ์ 1,000 1,000 TRX โอเค เรียบร้อย ก็เหมือนเดิมนะครับ กด send เลย แล้วก็กด confirm นะครับ เหมือนเดิมขั้นตอนถ้าเราทำบ่อยๆ เราก็จะจำได้ ก็ใส่รหัสกระเป๋าทอนของเรานะครับ ว่าเราใส่อะไรไว้บ้างนะครับ รหัสเราที่เขียนไว้จำไว้ จำได้ไหมครับ โอเค ผมใส่รหัสแล้วก็มากด confirm เลยนะครับ เรื่อง นะครับกำลัง pending อยู่ หมุนกำลังหมุนอยู่ รอสักพัก ครับ แต่ Bitkub เร็วนะครับ เราไปดูที่อีเมลสิ ไปดูที่อีเมลนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ กดผิดไป Google Chrome เฉยเลย นะครับ ไปดูที่อีเมล กดตรงอัปเดตเนี่ยไปดู นั่นนะครับ Bitkub 1,000 TRX เนี่ยครับ มาเร็วมากครับ แต่อีเมลเขาแจ้งมาแล้ว แต่ในกระเป๋าทอนยัง pending ยังหมุนๆอยู่เลย โอเค มาแล้วเราก็ไป ขาย ลองดูนะครับ โอเค หลังจากเรา รอประมาณ1 นาทีเนาะ TRX ก็มาแล้วนะครับ เข้ามาแล้ว เราก็ไปขายเลย ขายก็กดคำว่าขายเลยครับ เนี่ย อ๋อ นี่มันถอน ไม่ใช่ขาย มันเป็นถอนนะครับ ไม่ใช่ งั้นไปที่ คำว่า Market ตรงนี้นะครับ แล้วมาแล้ว ก็เลื่อนหาดูเหรียญ TRX นะครับ เลื่อนมาก็เจอแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็กดเข้าไป มาขึ้นหน้านี้ราคาตัวนี้อยู่ที่ 2.25 โอเค ก็กดคำว่า ขายตรงนี้เลยนะครับ ตึ้ง ขายจำนวน 1,000 ก็ใส่ กรอกลงไปตรงนี้เลยครับ แตะแล้วก็กรอกลงไป กดคำว่าขาย แล้วก็กดโอเค สร้างออเดอร์ขาย limit สำเร็จ 2.5 แตะคำว่าถอนเลยประมาณนี้ แล้วก็มาเลือกบัญชีเหมือนเดิม นะครับเนี่ย บัญชีเราผูกไว้กี่บัญชีนะครับมาแตะตรงนี้ถ้าบัญชีเดียวก็สามารถ ใส่ตัวเลขไปได้เลยนะครับอันนี้ผมผูกไว้2บัญชี มาแตะบัญชีล่าง แล้วก็มาแตะ ช่องตรงนี้นะครับว่าเราจะใส่ จำนวนเงินเท่าไหร่ เราจะถอนเท่าไหร่ก็ใส่จำนวนเงินไปเลย 2,000 2,000 เท่าไหร่อ่ะ 2,000 เราดูตรงนี้ได้เลยนะครับว่าใน balance เงินเรามีอยู่เท่าไหร่เราก็เลือกเอาตรงนี้นะครับดูเลยว่าจำนวนเงินเท่าไหร่ ก็ใส่ไป 2,000 ไหนใส่หรือยัง 2,200 เท่าไหร่วะ44 อันนี้จะแพงกว่าสตังโปนิดหน่อยเนาะสตังโปเขาจะหักค่าธรรมเนียมแค่18 บาทนะครับแต่อันนี้เขาหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่20 บาทเลยนะครับ โอเค เราใส่ทุกช่องครบหมดแล้วก็ไปเอา รหัส 2FA มาใส่ช่องตรงนี้นะครับเนี่ย ใน Bitkub นี้สามารถ ไปที่แอป 2Factor เนี่ยครับ ใน Bitkub นี้สามารถ คัดลอกไปวางได้เลยนะครับไม่เหมือนสตังโปเนาะมันต้องจำไปทีละตัวแล้วไปกรอกลงทีละตัวมันจะไม่ทันกับเวลานะครับแต่อันนี้เราสามารถคัดลอกไปได้เลย คัดลอกแล้วเราก็เอามาวางตรงนี้นะครับ กดวาง เลยนะครับวางเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มสีเขียวเลยนะครับ นี่ครับกดปุ่มสีเขียวเลย อ้าวกดสิ ยืนยันนะครับกดคำว่ายืนยันเลย นะครับ Pending โอเค แค่นี้แหละ เราไปตรวจดูที่อีเมลนะว่า เงินมันเข้ามาหรือยังนะครับ ทุกอย่างครับอีเมลสำคัญเนาะเราสำคัญไปตรวจดูที่อีเมลสิ นี่ไงครับ Bitkub เขา แจ้งมาทางอีเมลแล้วว่าคุณได้ ถอนเงิน นะครับ เอาแตะเข้าไปดูสิ เร็วเหมือนกันนะ เรียบร้อยครับเนี่ย ทาง Bitkub เขายืนยันมาแล้วว่าเราได้ ถอนเงินได้จำนวนนี้เพราะว่ามันโดนหักค่าธรรมเนียมไป20 บาทจำได้ไหมครับ เนี่ยครับ โอเค ทีนี้เราก็ไปตรวจดูในบัญชีธนาคารเราได้เลยนะครับ แต่เครื่องนี้มันไม่ได้ มีแอปของ กสิกรเนาะมันอยู่อีกเครื่องหนึ่งเลย ทำให้ดูไม่ได้นะครับแต่เงินเข้าแล้วเดี๋ยวไปเช็คดู โอเคเดี๋ยวผมเช็คดูสิ เงินเข้ามาเรียบร้อยนะครับเช็คดูอีกเครื่องหนึ่งคือเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะทำไงอะถ่ายรูปให้ดูเหรอ ถ่ายรูปให้ดูก็ได้ว่าเงินมันเข้ามาแล้วเนาะ มันอันนี้รวดเร็ว Bitkub นี่เราไม่ได้ยืนยันในอีเมลเนาะเขาเข้ามาทันทีเลย นะครับ ในกล้องอยู่ตรงไหน มันอ๋ออันนี้มันแชร์หน้าจออยู่มันเลยถ่าย รูปกล้องไม่ได้ โอเคครับแต่เงินเข้ามาแล้วเรากดถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีปั๊บนะครับสำหรับ Bitkub นะครับแต่ทางสตังโปนี้ต้องไปยืนยันทางอีเมลอยู่นะครับแต่ Bitkub ไม่ต้องครับ คือกดถอนปุ๊บเงินเข้าบัญชีปั๊บเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับทันทีเลย โอเค เสร็จแล้ว <laughs>